สวัสดีครับ พบกับผมช่องเสี่ยโจ้ Channel คือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ครับ บักยาง นี่ครับ บักยางครับ บักยาง ภาษาอีสานเอิ้นบักยาง แต่ภาษากลางผมบ่ฮู้เขาเอิ้นบักอิหยังคือกัน แต่ภาษาเขมรที่ผมเคยได้ยินมาเขาเอิ้นว่าบักตุ้มกุย <laughs> อันนี้ผมบ่ฮู้นะ อันนี้เป็นบักยางครับ บางคนก็ซีเรียสเรื่องเงิน 5000 นะครับ <coughs> บ่ต้องซีเรียส เป็นเพราะว่าเฮาไปเอิ้นนั่น เอิ้นจั่งใด เอิ้นลุงตู่ ลุงตู่ ถ้าเอิ้นลุงน่ะเขาจะว่าบ่ให้เงินนะ ต้องเรียกพี่ ถ้าผู้ใดเคยฟังเพลงนั้นสิได้ฮู้นะ เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม 15,000 เรียกอาลดมา 5,000 เรียกลุงเลิกกัน เห็นไหม ไม่ได้สักพันเลยเชียว เนี่ยแหละครับ สาเหตุที่บ่ได้ก็เพราะว่าไปเอิ้นว่าลุงตู่ ลุงตู่ เกี่ยวบ่เกี่ยวก็บ่ฮู้เด้อ แต่ผมสิพากินบักยางมื้อนี้ นี่ครับ บักยาง โอ้ย หลายหลายหลาย นี่ครับ นี่ นี่ ยาง กินเลยครับ กินบักยางแบบเสี่ยโจ้เลย อือหือ หวาน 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 หวาน
เมื่อยกินน้ำเนี่ย
เนาะ หวานบ่
แซ่บอีหลีจ้ะ
แต่ก็อย่างนี้นะ
เอ้า มันก็
เนื้อหัวหวานอย่างนี้เนาะ
ธรรมดานะ
มันบ่เปรี้ยวเนาะ
พอกินจังวะ
กินบ่เป็นบ่ได้บ่
ฮะ
นะ
แต่ว่าพวกนี้ก็บ่แน่เด้อ
หวานหวาน
มันสดเด้นะ
โอ้ย หวาน
หวานอีหลี อันนี้หวานอีหลี
บางคนว่ามันหยังคือเฮ็ดจังซี่ ผมเจ็บเพดานปากนะครับ มันก็เลยกิน มันกินยากหน่อย
ลุงจะเอาไปใส่บาตรดอก มันสวยมาก อันนี้ก็สวย
สวย สวย
อันนี้สวย
เอาโซ่ด้วย
เอาไว้ใส่บาตร อันนี้ก็สวย เอาไว้ใส่บาตรนี่
เอาไว้ใส่บาตรมาทำแม่
ใส่บาตรมื้ออื่นเช้า
อันนี้ซีซ่าเลยนะครับ เพดานปากผมมันพอง ผมก็เลย
ออกจากถุงก่อน เอาออกจากถุงก่อนเด้อโจ้ มันสิบ่กลืนน้ำ
มันเขากินสี
โอ้ย นะคะ เก็บเอาตัวหล่นมันใส่เนาะ ตัวนี้ตัวม่วงมันก็งามอยู่เด้ โอ้ ตัว
โอเคครับ ต่อไปถ้าอยากได้เงินให้เอิ้น อย่าเอิ้นลุงตู่ ก็ให้เรียกพี่ เข้าใจบ่
เข้าใจอยู่
ห้ามเอิ้นลุง เรียกลุงนำบ่ได้สักพันนะ ให้เรียกว่าพี่ พี่ตู่ พี่ตู่
อ๋อ แค่นี้ก็ได้อยู่
โอเคครับ พบกันคลิปต่อไปครับแล้วกัน บ๊ายบาย กำลังจะจูดบั้งไฟมาเลย <laughs> สวัสดีครับ